กระเจี๊ยบไข่คั่วของป้าเม้าท์ลุงมาร์คอินอเมริกา เอาชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ อืมหล่น อืม รสชาตินี้ใช้ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากป้าเม้าท์ลุงมาร์คอินอเมริกานะคะ เมื่อกี้ป้านั่งดูใน YouTube อยู่ กระเจี๊ยบคั่วไข่แห้ง ป้าก็นั่งคิดอยู่ว่า อ่า ป้ามีกระเจี๊ยบใช่ป่ะที่สวนของป้า แล้วก็อยากจะทำอะไรกิน ป้าก็ search อยู่ใน YouTube ดู ดูไปดูมาก็เมนูนี้น่ากินมากๆเลยนะเพื่อนๆ กระเจี๊ยบคั่วไข่แห้ง ว่าแล้วก็ไป ไปเก็บกระเจี๊ยบที่สวนป้าเมากันก่อนนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ฝักเนาะ ไป ไปด้วยกัน วิธีล้างกระเจี๊ยบนะคะ ก็แช่น้ำไว้นะคะเพื่อนๆ แช่น้ำเอาไว้แล้วก็ป้าก็จะล้างไว้ทั้งฝักเลยนะคะ เนี่ยล้างทั้งฝักเลย แล้วก็ลูบๆเอาขนที่เขามีเนี่ยออกไปเนี่ย นี่ แล้วยังไม่ต้องฝานนะคะ ยังไม่ต้องหั่นกระเจี๊ยบนะคะ เพราะว่ากระเจี๊ยบเขาจะมียางเยอะมากเลย นี่เราต้องล้างแบบนี้ แช่ แช่น้ำไปแป๊บนึง ป้าก็จะหั่นเป็นแบบว่าให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆ หั่นบางๆนะคะ นี่หั่นบางๆแบบนี้จ้ะ แบบนี้นะคะ นี่ก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ ป้าจะหั่นเป็นแว่นๆ แล้วก็ไม่ต้องนำไปล้างแล้วนะคะ เพราะว่ายิ่งล้างมากขึ้นก็จะยิ่งมียางนะคะ มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้ะ ใช้ไข่สองฟองก็พอนะคะ เพราะว่ากระเจี๊ยบของป้าน้อย ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนชาก็พอไม่ต้องเยอะ น้ำตาลทรายก็ครึ่งช้อนชานะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาก็ได้นะเพื่อนๆ แล้วแต่ถ้าชอบหวานก็เติมลงไปเลย น้ำมันหอยป้าใส่เล็กน้อยก็ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ช้อนชานะคะเพื่อนๆ อันนี้ป้ากะเอา ป้าจะชอบพริกไทยนะคะ ใส่พริกไทยลงไปเลยค่ะ ใส่พริกไทยลงไปเลยนะคะ ตีไข่ให้ให้เขาเข้ากันกับผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำมันหอยนะคะ หลังจากนั้นก็นำกระเจี๊ยบลงไปเลยค่ะ ใส่กระเจี๊ยบลงไปเลย ให้หมดเลยนะคะ ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาตีกระเจี๊ยบให้เข้ากันกับไข่นะคะ ได้แบบนี้แล้วก็นำไปทอดเลยจ้า แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ก็ลองมาเช็คดูว่า กระทะของเราร้อนหรือยัง ก็ใส่กระเทียมนะคะ เป็นกระเทียมกระเทียมบดนะของป้า ใส่ลงไปเลย ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะจ๊ะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อน แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยจ้ะ แล้วค่อยตะล่อมตะล่อมไข่นะคะ กับไข่ไปเรื่อยเลยจ้า อู้หอมมากหอมมาก ก็คั่วไข่ไปเรื่อยๆนะคะ คั่วไข่ไปเรื่อยๆ อืมหอมแล้วว่า เราก็จะคั่วไข่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ คั่ว คั่วให้อ่าให้สุกเนาะ ให้ ให้กระเจี๊ยบเขาสุกเล็กน้อย ไข่ก็โอเคแล้ว โอเค เรียบร้อยแบบนี้ก็ได้แล้วนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กระเจี๊ยบไข่คั่วของป้าเม้าท์ลุงมาร์คอินอเมริกา ดูซิว่า จะอร่อยไหม มาชิมกันก่อน เอาชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ อืม หล่น อืม รสชาตินี้ใช้ได้ ตามสูตรนี้เลยเป๊ะอร่อย ก็ เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ก็ กระเจี๊ยบไข่คั่วของป้าเม้าท์ลุงมาร์คอินอเมริกา อร่อยค่ะเพื่อนๆขอกินกันนะ อืม ขอบอกว่าอร่อยจริงๆ อืม อร่อยจนหยุดไม่อยู่เลยนะเพื่อนๆ <laughs> ไม่เหลือให้ใครละ ตอนแรกตั้งว่าจะแบ่งให้เพื่อนๆทานก็ ไม่เอาละ จะทานเองละ มา มากินด้วยกัน อืม ยำมี่